น่ากินมาก
ที่จริงเอาไปแค่ครึ่งตัวก็พอ
จริงๆ ถ้าเป็นร้านอาหารครึ่งตัวคงขาย 3,000 อะตานาพระเอกของเรานะคะ เป็น Australian Wild Caught Lobster
ง่ายมากทุกคนก็คือไม่ต้องทำซอสเองไม่ต้องเคี่ยวเองก็คือเราแอบใช้กระป๋องนี้
หอมมาก อยากให้วิดีโอมีกลิ่น ใส่เนยหรือน้ำมันมะกอกแล้วก็เข้าเตาอบได้เลย 4-5 นาที ก็คือได้กิน lobster หรูๆ แบบนี้แล้ว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Miss Happy Diet และรายการ Cook with Sis <laughs> โอเค
วันนี้ทำเมนูอะไรคะ
วันนี้เมนูเราหรูหรามาก เมนูชื่อ lobster pasta นะคะ พูดเลยว่าเมนูนี้นะ ถ้าไปกินที่ร้านอาหารต้องแบบ 2-3 พัน up พอ lobster เราตัวใหญ่มาก
lobster แบบจริงจัง
จริงจังมาก ของเล่นในวันนี้นะคะ ก็คือนี่ Ferguson Lobster จากออสเตรเลีย เป็นแบบ wild caught แปลว่าจับตามธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่ lobster เลี้ยง แล้วพวกเราอะโตไม่ได้โตมาดูดัดจริตมาก เราแค่ไปเรียนที่บอสตันมา 3 ปี เพราะฉะนั้นเราก็จะคุ้นเคยกับ lobster มาก เมนูที่เธอชอบคือเมนูอะไร
ใช่ แค่ส่วนมากเขาแค่ต้มแล้วก็กินเลยก็คือหวาน
จริงเหรอฉันชอบเมนูแบบ
อืม อ๋อ lobster roll อ๋อ lobster roll
lobster roll หรือไม่ก็แบบ
ก็อร่อยกว่า lobster bisque
lobster bisque อะไรอย่างนี้ แต่วันนี้ดูทุกคนมันสะดวกมากมันมาแบบเนี้ย
ตอนแรกคิดว่ามันจะมาแบบแกะข้างในแล้วแต่ว่าไม่พี่เมย์เอามาเราตกใจมากคือแบบอันนี้เป็นดิบ ต้องมาคลุกเอง
แล้วเขาบอกมันสะดวกมากทุกคนใครอยากแบบหรูหราวาเลนไทน์กับแฟนที่บ้านอ่ะ ก็คือใส่เนยหรือน้ำมันมะกอกแล้วก็เข้าเตาอบได้เลย 4-5 นาที ก็คือได้กิน lobster หรูๆแบบนี้แล้ว ตัวหนึ่งคือกินได้ 2 คนก็ได้นะคะ แล้วรู้ไหมว่า lobster เนี้ยต่างกับ Maine lobster ยังไง
อันนี้คือ lobster อะไร <laughs> Australian lobster
Australian cod
แม่น้ำ lake
ไม่โอเคมันต่างมันคนละพันธุ์กัน เธอดูมันไม่มี claw ถ้าเกิดว่าเป็น
อ๋อเออจริงด้วยมันเป็นแค่แบบ
Maine lobster มันจะมีแบบ มันเรียกว่าอะไร มือใหญ่ๆอ่ะ
มันเป็นที่อันใหญ่ๆที่เป็นแบบหนีบๆอย่างนั้นอะ
กีบ ใช่แต่ว่าอันเนี้ยก็คือจะหางใหญ่ เขาบอกว่าเนื้อมันจะอยู่ที่หางเนี่ยหาง
แต่อันนี้ดูเนื้อแน่นมาก
แล้วก็ด้วยความที่มันโตช้าอะไรเงี้ย มันก็จะเนื้อแน่นหวานแล้วเราก็จะมาชิมกัน ให้ทายก่อนชิ้นเนี้ยกี่บาท
ไม่กดดัน
ไม่กดดันเลยชิ้นเนี้ยกี่บาท
2,000เหรอ เอาเกือบใกล้เคียงใกล้เคียง
1,800 แต่ถ้าไปกินที่ร้านอาหารเนี่ยว่าแบบ2,000 up อะ
3-4 พันไหมอะเวลาที่เขาชอบยกมาในจานใหญ่ๆใช่
เออ lobster pasta 3-4 พันบาทอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้จาก Paleo Robbie อีกเช่นเคยนะคะ แม้ว่า Paleo Robbie เหมาะกับ foodie ที่ยังอยากสุขภาพดีส่วนตัวชอบซื้อแบบวัตถุดิบจากเขา
อืม นอกจากนี้แล้วเราต้องใช้อะไรอีก
ก็คือ
วันนี้เราทำเป็นซอสมะเขือเทศ
ตึงซอสมะเขือเทศนะคะ อันนี้ก็ Paleo Robbie อีกทุกคน ก็คือเป็น USDA Organic อันเนี้ยคุณจรที่เป็นผู้บริหาร Paleo Robbie เขาโฆษณาว่ายี่ห้อเนี้ยเหมือนเขาเป็นร้านพิซซ่าอยู่ใกล้ๆบ้านเขาสมัยเด็กแล้วพอเขาทำ product ขายเขาก็รีบไปติดต่อมาขายที่
โอ้
Paleo Robbie เลย
ที่ไหนของอเมริกา
ใช่ของอเมริกาแคลิฟอร์เนีย นี่
นี่เป็น USDA Organic ก็คือจะมีโลโก้ของจริง
แล้วอันเนี้ยข้อดีมันก็คือไม่ได้มีส่วนผสมแปลกๆอ่ะ ส่วนผสมก็คือมีแค่ organic tomato extra virgin olive oil ที่เป็น organic อีก organic garlic organic basil ก็คือ
โหระพา
โหระพาแล้วก็ sea salt แค่นี้เลย แล้วก็วันนี้เคล็ดลับ
อันนี้ก็จะง่ายมากทุกคนก็คือไม่ต้องทำซอสเองไม่ต้องเคี่ยวเองก็คือเราแอบใช้กระป๋องนี้
ฝีมือไม่ต้องเราแค่เลือกของดี
ใช่
ของดีอีกอย่างเด็ดมากวันนี้ก็คืออันนี้เป็น pork belly ที่ smoke โดยเชฟแพมเชฟแพมของไทยเราเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ที่ทำร้านอาหารที่ของเยาวราชที่เขาได้มิชลินอ่ะก็คือแค่ใช้อันนี้แทนเบคอนก็คือเป็น free range pork แล้วก็ smoke มาแล้วหอมมากๆเลยโอเคเริ่มได้ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ต้มน้ำไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะต้มเส้นกันแต่ว่าระหว่างนั้นเราก็จะมาหั่น smoke
Pork
pork
อ่ะ หั่นเป็นคิ้วป่ะค่ะเป็นสี่เหลี่ยม ให้ต้มเส้นเลยไหมอะหรือน้ำมันยังไม่เดือด
มันยังไม่เดือดเลยไหมอะ
โอเค ใส่น้ำมัน
ไม่ต้องใส่น้ำมันให้มันออกมาจากหมู
โอ้ พอหมูมันเริ่มมีมันออกมาเราค่อยใส่กระเทียมเข้าไปใช่ปะ
ใช่อ๋อ
เส้นนะคะตอนเคล็ดลับก็คือเวลาต้มเส้นให้ใส่น้ำมันไปด้วยเส้นจะได้ไม่ติดกันใส
ไม่ใช่ แต่เราใส่เกลืออย่างเดียว
่ ฉันใส่น้ำมันด้ว
<laughs> เมื่อก่อนก็ใส่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใส่แล้ว
ยจริ งๆใส่มันจะเส้นไม่ติดกันจริงๆ
แต่ไม่ใส่ก็ไม่ติดนะ จริงๆไม่ต้องใส่ทุกคน <laughs> หรือว่าลองบอกว่าปกติใส่หรือไม่ใส่กันละกันแต่ว่าอันนี้เราจะไม่ใส่
อะไรวะ จริงเหรอ
ให้กะเพราะว่ากะไม่เคยถูก
ไม่เอาเธอกะโอเคลองไม่ใส่ก็ได้เดี๋ยวจะดูว่าเส้นติดกันเปล่า
เพราะว่าทุกครั้งที่ต้มเส้นมันก็จะแบบเยอะเกินไปสำหรับการกินทุกรอบ
อะไรอ่ะ
ที่จริง ที่จริงมันมีอุปกรณ์นะ
ทุกคนใส่น้ำมันเปล่าตอนต้มเส้นคอมเมนต์มาบอกหน่อยค่ะ
มีรสชาติ
มันเยอะไป
หรอ
ใช่
ไม่ได้มันลงไปแล้วครึ่งนึง
โอ้ my
อ่ะใส่เกลือ
แล้วทำไมต้องใส่เกลือคะ
ให้เส้นมันมีรสชาติ
เคยไปเรียนทำอาหารกับเชฟตามอ่ะเขาบอกเวลาต้มเส้นกับต้มผักอ่ะให้ทำให้น้ำอ่ะมันเค็มเหมือนทะเลเลย
ใช่ตอนนี้ก็ใส่ไปนิดเดียวเองปะ
โอเคงั้นใส่เพิ่ม เขาบอกว่าให้ salty like the sea โอเค น่าจะเค็มแล้วค่ะจับเวลายังเนี่ย
ไม่ได้จับ
เฮ้ยโอเคทุกคน7 นาทีนะ7 นาที หอมมาก หอมมากหอมมากหอมมาก
มันใหญ่ไปหรอเราทำไง
หอมมาก อยากให้วิดีโอมีกลิ่น แล้วเมื่อไหร่ถึงจะใส่กระเทียมได้
รอให้แบบมันออกไปเยอะๆก่อนอะ เนี่ยเดี๋ยวกระเทียมไหม้ ดูแบบมันมากอะ
ไม่เป็นไรเป็น free range อ้วนแบบมีคุณภาพ ทุกคนรู้เปล่าว่าจริงๆ พวกเบคอนหรือแฮมที่ซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะเขาชอบใส่สารกันเสียแล้วก็ไนเตรตหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้ากินเยอะๆมันมีความเสี่ยงมะเร็งได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะคนชอบถามว่ากิน healthy กินไส้กรอกได้ไหมเมย์ก็จะบอกว่าตอบตายตัวไม่ได้ เพราะจริงๆไส้กรอกแบบ traditional มันก็คือแค่เอาไส้หมูยัดหมูลงไปแล้วก็พวกเครื่องเทศสมุนไพรใช่ไหมถ้าเป็นแบบนั้นก็คือกินได้แต่มันแค่หายากขึ้นเท่านั้นเอง ส่วนตัวเมย์ก็คือซื้อทุกอย่างจาก Paleo Robbie อย่างที่บอกเพราะว่าเคยคุยกับผู้บริหารเขาเขาแบบเคี่ยวมากในการคัดเลือกวัตถุดิบก็เลยเชื่อใจค่ะ
เก็บน้ำไว้นิดนึงอะ
เส้นเยอะมาก เส้นน้ำมันมันออกมาเยอะแล้วอ่ะ
โอเคโอเค
ยังไม่ใส่พริกเหรอ
ใส่แต่ว่าใส่เดี๋ยวพี่ไม่เผ็ด
ใส่ไปเลย
เราชอบกระเทียม
ว้าว นี่ก็คือเดี๋ยวก็คือเหลือแค่ใส่ซอสมะเขือ่เทศ
ใช
เสร็จแล้วก็ใส่เส้น แล้วก็
แต่ก่อนใส่เส้นเดี๋ยวย่างกุ้งก่อน
ย่างกุ้ง ไม่ใช่พม่านะ
คิดไม่ทัน
สูตรสำเร็จรูป ใส่เลยไหมอะ
ได้พอกระเทียมเริ่มหอมก็ใส่ได้เลย
ใส่แล้วนะ เอาเยอะขนาดไหน
ก็ โอ้พอแล้วมั้งหมดยัง อู้กระเด็น แล้วเราก็จะแบบทำไฟอ่อนๆนิดนึงแล้วก็ให้มันต้มไปของมัน จะได้มีรสหมูเข้าไปใน
ซอสมะเขือเทศแล้วซอสมะเขือเทศก็จะได้มีรสหมู
ซอสมะเขือเทศด้วย
แล้วหมูก็จะได้มีรสซอสมะเขือเทศ
ใช่เดี๋ยวก็ลดไฟแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนแล้วเราจะมาทำ lobster กัน
ตานาพระเอกของเรานะคะ เป็น Australian Wild Caught Lobster แกะยังไงล่ะ
ก็คือง่ายมากตัด
ก็คือต้องทานเนยก่อนแล้วก็ถ้าใครกินเนยไม่ได้ก็ใช้น้ำมันมะกอกได้นะคะ
โอ้ย มันแบบดึงแบบ
เอาจริงๆทุกคนไม่ชอบกุ้งแม่น้ำมากกว่ากุ้ง lobster เพราะไม่ได้เป็นคนชอบกินเนื้อแต่ว่าชอบกินมันกุ้งแม่น้ำกับข้าวแล้วก็น้ำปลาพริก
เราจะเอาเนยก่อนใช่ไหมเดี๋ยวเราวางก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยคว่ำทุกคนมันใหญ่มากๆ
เฮ้ยใหญ่มาก ที่ร้านนี่คือ 4,000 อะ ใส่น้ำมันมะกอกแล้วก็คว่ำ 4-5 นาที อันนี้ห้ามทำพลาดนะทุกคน มีตัวเดียว
เดี๋ยวเราเอาที่คีบดีกว่า
คว่ำโลด สีสวยจังเลยอะ เนี่ยทุกคนดูสิมันไม่มีครีบใหญ่ๆเหมือนเมน lobster นะคะ ความเด่นมันอยู่ที่หาง หางมันจะแบบเนื้อเยอะมาก ต้องปิดไว้ 4-5 นาที
เอ้ยเราต้องเอาแพมเมอร์มา
โอเค หลังจากที่เราปิ้งย่าง lobster แบบ face down ไปแล้วสัก 5 นาทีนะคะ ว้าว เดี๋ยวเราจะพลิกตัวมันขึ้นมา แล้วก็ใส่เนยกระเทียมเป็น garlic butter นะคะ
อันนี้คลุกเนยกับกระเทียมอยู่แต่ว่าเนยมัน
ว้าว
แข็งไปหน่อยทุกคน ใส่เกลือไหม
โอ้โหกล้ามขึ้นหนักโคตร ก็คือเราเอาเนยผสมกับกระเทียมนะคะ แล้วก็
เดี๋ยวเราใส่เกลือนิดนึงดีกว่า
เราจะโปะเข้าไป
นี่
garlic butter
โอ้โห อร่อยแน่นอนดู มันได้หรอแค่ข้าง
ได้ดิ พอแล้วเนี่ย โอเค มันดูเหมือนจะสุกแล้วนะ ไม่เห็นต้องรอ 15 นาทีเลย
ในมันน่าจะยังไม่สุกไหมเพราะมันตัวใหญ่
โอเค แล้วเขาก็บอกว่าให้ปิดไว้ต่ออีก 10-15 นาทีค่ะ ตึง โอเค ใกล้ความจริงแล้ว กุ้งเราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซอสก็ เสร็จแล้ว
นี่ น่ากินมาก เอาเส้นมาใส่ ตึง จะบอกว่าเส้นติด
แต่ว่าปกติไม่เคยต้องเอามาพักไว้นานขนาดนี้ดูดิทุกคน ปกติคือแค่ยกจากน้ำแล้วก็ใส่เข้าไปเลยไง
โอเค ก็คือสรุปว่า
เอ้ยระวังน้ำหยด
ถ้าเกิดจะลวกเส้นไว้ก่อนมันต้องใส่
โอ้โห
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้เลยก็ไม่ต้อง
ก็ได้อยู่ เอาครึ่งหนึ่งก็พอไหมเพราะว่า
น่ากินมาก เตรียมจานเรียบร้อยนะคะ
ที่จริงอ่ะเราควรจะให้เส้นมันไม่สุกมากแล้วก็มาสุกต่อในซอส ชิมก่อนว่าโอเคหรือยัง
มันดูร้อนอะ ก็อร่อยดีนะ
ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วนะมันเข้มข้นมาก ใส่ออริกาโน่เหอะไม่ใช่ basil
โอเค
น่าจะใส่ pasta water นิดนึงแต่ว่า
Oh, I think so.
เราเททิ้งไปแล้ว <laughs> ที่จริงเราจะใส่ pasta water เพราะมัน thick มาก
ทุกคนเวลาต้มเส้นเสร็จอะหมายว่าน้ำต้มเส้นอะอร่อยมาก แล้วจะอร่อยยิ่งกว่าถ้าเราใส่น้ำมันมะกอกมันก็จะหอม
ยังไม่จบยังไม่จบ
<laughs> น้ำมันมะกอกกับเกลือแล้วมันก็จะหอมมากแล้วเวลาผัดแบบเนี้ยถ้าเกิดว่ามันแบบติกเกินก็คือจะใส่น้ำต้มเส้นลงไปค่ะ
ใส่ใช่เราจะใส่น้ำต้มเส้นมันก็จะแบบมีรสชาติมากกว่าใส่น้ำเปล่า
เราจะเพิ่มสีสันด้วยโหระพานะคะ จริงๆอ่ะจะใช้อิตาเลียนหรือ Thai basil ก็ได้ แต่หมายว่า Thai basil มันจะกลิ่นฉุนกว่าเนาะ
อืมใช่
ถ้าเกิดอิตาเลียนมันก็จะแบบ
มาละมุนละมุนหน่อย
ละมุน แต่บ้านเราไม่มีวันนี้
ขอแอบเติมน้ำนิดนึง โอ้ยนึกว่าพระมา เนื่องจากเราไม่มีต้มเส้นขอเติมน้ำเปล่านิดนึง
ก็คือเด็ดใส่ลงมาอย่างนี้ได้เลยใช่ไหม
ใช่
ไม่ต้องหั่นใช่ไหม
อ๋อดึงดึงหน่อยก็ดีจะได้มีกลิ่นแต่ว่าเดี๋ยวไปผัดก็มีกลิ่นเองนะทุกคน เราไม่ซีเรียส อ๋อเดี๋ยวใส่พริกไทย
ใช่ต้องใส่พริกไทย
ดูดีดูดีอ่ะ
เห็นแต่นาฬิกาเธอเนี่ย
กามินเข้าได้นะคะ
ใช่ ฉันก็ใช้ Looks good
เดี๋ยวเราต้อง plating แบบสวยเปล่า
ต้อง ก็คือหมุนหมุนหมุนขึ้นมาโอเค
เออใช่
sure
plating เป็นหน้าที่ถนัดของพี่เมย์
เมื่อก่อนคือไม้ทำแล้วก็เราตกแต่ง
อ่ะจานใหญ่เท่า <laughs> กระทะ
ก็ lobster มันใหญ่จริงๆ
จริงเซสมันนกมันหน่อย
ทำเป็นสองจับเหรอ
ไม่ใช่ขนมจีน
จะได้แบ่งกันกินคนละก้อน
โอ้โหเนี่ยถ้าไปที่ร้านก็คือแบบ
หมุนยังไงวะ
5,000 up
จริงๆ ไม่โม้ น่ากินมาก
ที่จริงเอาไปแค่ครึ่งตัวก็พอ
จริงๆ ถ้าเป็นร้านอาหารครึ่งตัวคงขาย 3,000 อ่ะ นี่ น่ากินมากเดี๋ยวซูม
เดี๋ยวเดี๋ยว
น่ากินเวอร์ 6,000 จริงๆ ดู
ค่าแรงอีก4,000นะจานนี้10,000
น่ากินมาก
ดูดีมากทุกคนถ้าไปทำให้แบบ
ไม่โม ไม่โม
แฟนนี่คือคิดว่าแบบอร่อยด้วยอร่อยด้วย
เสร็จแล้วทุกคน น่ากินมาก นี่
ตกลงใช้เวลากี่นาที
โอ้โห บวกกระถ่ายด้วยนะคะ น่าจะครึ่งชั่วโมง กินข้าวกันเถอะ
มันก็ไม่แย่มากนะ เย
หิว
้
ตักให้น้อง
อิ่มแน่นอน
ว้า นี่นะคะเป็น Wild Caught Australian Lobster Pasta กุ้งใหญ่กว่าจานอีกอะ เลย
บ๊ายบาย
ว้าว น่ากินมาก โอเค
เสียงอะไรเหรอ อ่ะ ชิมสิ
โอเค ชิมกัน
อืมหมูนิ่มมาก
Lobster pasta บอกหมูนิ่ม
<laughs> หมูมันไม่แข็งเลยตอนแรกมันดูแบบ ธรรมดา
Good job.
เย้
I source she cook. กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในตอนหน้านะคะ อยากให้เราเอา ingredient อะไร วัตถุดิบอะไรเมนูไหนให้เราลอง DM มาบอกหรือว่าคอมเมนต์ข้างใต้ได้นะคะ อันนี้เป็นการถ่ายทำครั้งแรก ๆ เลย ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย